สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยวพาเพลินจ้า
กอเอาเกาฉอแอะแฉะ
กินขนมจีน
บอ อบอ
น้ำยาป่าตีนไก่
บอไม้เอกบอหองอหัวขออาวอขาวขาไม้เอกขาวงอแองอแองแอไม้เอกแองอองอทองทอไม่โทท้อง
อีกแล้ว ขออนุญาตใช้มือจ้ะ
อโอกอโอกอจอกอตออะจอตักขออางอขังสอเอียมอเสีย หอรอไอไหลไหลเอกไหลตอเองอเตงตออาตะตอโอนอโตนตะโทนปอปะปะชออุมาชุมปะชุมหอรออางอหลามหลายหอ หออาถะหอรอ หออาถะ หอรออกมอหลงหลงเอกหลงถะหลงปออาปอปาง งออางอนางน้ำโทช้างปางค่ะ ขออาถะรออวนรอทวนถะทวนขอไอไข่ขออำอำรอแอแวะ
เม็ดกระถิน
รอแอแกแกไม่โทแก้ขอเอีย ขอเอียเพียหออังอหางหางเอกหางนออานอนางมออากอมากรออีวอทีมดินโทนิขออีกอคิด ขอ ขอ ขออีวอหีขออุยอคุยซออุยอสุยรออูปาลูรออางอแรงรอเอ รอเอรอเอ รอเอรอ รอเอรอเรือ สออังอสั่งสอเอกสั่ง รอเรือรอเลือกขออะงอคัน ขออะรอคัดรอเองอเกงเกงเอกเกง กอเออกอเกิดรอเอ เรือ รออัวนอนวน ด้วยรออัวมอรวมกอรอเองอเกง คอรออปอพับขอรออีอขิ ยออังอยาก ยออะวายะหอรออุปานุ หอรออัวงอหลวงออาอาสออาสาอาสาวออีวิทออีทีวิธีนออำนำน้ำโทน้ำปอปาปาปาเอกปะน้ำปะมหาระรออือรอลืมมะลืมปออำคำนออานองาทำงาวออาวาวาแอว่าจออางอจานจานจ้างว่าจ้างจอไอใจหอไอหายใจหายสออีเสียหอไอหายเสียหายนออานาน้ำโทหน้า สออีเสือ หน้าเสียกอรอไอไกบออาบาบะ บอบอบอบาบาเอกว่าไกลว่า หออามาขางไม่โทข้างรอ รออางอลามลาติล่าง กออังกำรออังมามันกำมัน รออุรอมือมออือมือลงมือตอตกมต ลองอลงตกลงจออำจำนอวนองวนจำนวนทออนอทางทออาจอจานทางการตอองอตองตอนโคต้องตออาตอจานต้องการหอยตอยออะหะ ตอยอะหะยออะกอยะ หอนออานาหนาหน้าพายักหน้าบอบอริวเอนเวบริเวณปลอตกทอไอไทยปลอดภัย เช้าวันนี้ลุงกำนันเชิญเจ้าของช้างทั้งหมดมาประชุมกันที่ ลานวัด ภูผาน้ำใสและเด็กๆอีกหลายคนตามพ่อไปด้วย ลุงกำนันบอกว่า ฝนตกหนักทำให้ดินบน ภูเขาถล่ม ต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมาก ทางการเกรงว่า ถ้าฝนตกหนักซ้ำอีก เกิดน้ำป่าไหลหลาก ต้นไม้จะไหลตามน้ำลงมาด้วย ทำให้หมู่บ้าน ข้างล่างเสียหาย จึงต้องการว่าจ้างช้างไปลากต้นไม้ ที่มารวมไว้ในที่ปลอดภัย ใครจะไปทำงานนี้ ให้มาลงชื่อไว้ หลังจากลงชื่อแล้ว ควาญโคพ่อของภูผาและควาญมิ่งพ่อของน้ำใส ยืนคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง จึงเดินกลับมาหาเด็กทั้งสอง พ่อเอามือโอบไหล่ภูผาแล้วพูดว่า พ่อต้องไปทำงานไกลไปนานมาก ไม่มีใครฝึกลูกช้าง พ่อเลยจะพาใบโบกใบบัว ไปปางช้างหลวง ซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกลูกช้าง ของจังหวัด ใบโบกใบบัวจะได้เก่งมากขึ้น ภูผาจะว่ายังไงล่ะ ภูผาใจหายหน้าเสีย ทั้งลูกคนลูกช้างไม่เคยอยู่ห่างกันเลย น้ำใส ยื่นมือมาจับแขนภูผามองหน้าให้กำลังใจ พ่อพูดต่ อีกว่าปางช้างหลวงอยู่ไม่ไกล นั่งรถไป2-3 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว ถ้าภูผาอยากไปหาเพื่อนเมื่อไหร่พ่อก็จะพาไป ภูผารู้สึกดีขึ้น แล้วพ่อจะพาใบโบกใบบัวไปเมื่อไรครับ ภูผาถาม วันมะรืนนี้ ใบพร้อมกับขบวนของพ่อ เดินลัดป่าไปแวะส่งใบโบกใบบัวที่โรงเรียนฝึกลูกช้างก่อน แล้วพ่อจึงจะไปทำงาน พ่อ ภูผาและน้ำใสมองหน้ากัน ทำตาโต แล้วพูดออกมาพร้อมๆกัน ขอไปด้วยครับ ขอไปด้วยค่ะ พ่อของเด็กทั้งสองมองหน้ากัน พลางก่อนจะพยักหน้าตกลง เด็กที่อยู่บริเวณนั้นเมื่อรู้ข่าวว่าใบโบกใบบัวจะต้องไปอยู่ปางช้างหลวง ต่างใจหาย อยากจะเล่นกับเพื่อนช้างก่อน จากกันจึงตกลงพาลูกช้างไปเล่นฟุตบอล ที่ริมตลิ่งเมื่อเคย เพื่อนเด็กเพื่อนช้าง เตะฟุตบอลกันอย่างสนุกสนาน ยิ่งกว่าทุกครั้ง เล่นกันนานจนเด็กๆหมดแรงขอนั่งพัก จู่ๆน้ำใสก็ตีขาตัวเองดังเพี๊ยะ ตะโกนเสียงดัง คิดออกแล้ว เรามาทำบ่อทรายให้เพื่อนเราเล่นดีกว่า แล้วน้ำใสก็อธิบายวิธีการทำให้ เพื่อนๆฟัง บางคนรับอาสา รับไปเอาเสียม และถังน้ำที่บ้าน น้ำในแม่น้ำไม่เต็มฝั่ง พื้นทรายมี น้ำขังเป็นแอ่งแอ่งเด็กๆเลือกแอ่งที่ใหญ่ท ที่สุด ใช้เสียมขุดพื้นทรายในแอ่งให้รวมซุย ให้ ร่วน ร่วนซุย
ล้วนซุย
ร่วนซุย จนแอ่งน้ำกลายเป็นบ่อทรายแฉะแฉะ
คลิปนี้จะมีเสียงน้องอ่านหนังสือ ปิดเทอมก็ต้องอ่านหนังสือจ้ะ
ใบโบกใบบัวโบกหูแกว่งหางวิ่งลงบ่อทราย
เด็กๆทุกคน
ใบบัวนอนตะแคงดิ้นพลิกตัวไปมา ใบโบกใช้ ท้องไถ ขาถีบทรายขึ้นขึ้นลงลง
แม่ถามน้องว่า
ให้ทรายเกาช่วยแก้กัน
ในแต่ละวัน
เด็กๆช่วยกันตั้งนาตักน้ำใส่
จะตอนเช้า
ตักน้ำ
เช้าถึงเที่ยงจะอ่านหนังสือหรือ
สาดลูกช้าง
ดูโทรศัพท์
เสียงลูกช้างร้องเอิกเอิกแอ๊กแอ๊ก
เขาเลือกดูโทรศัพท์ช่วงเช้า ช่วงบ่ายอ่านหนังสือค่ะ
อย่างสนุกสนานและมีความสุข ภูผาและเพื่อนเพื่อนเข้ามากอดลูกช้าง ภูผาลูบหัวเพื่อนช้างเบาๆ
ดำ
เพื่อนรักเพื่อนเล่น เราจะได้เล่นกันอย่างนี้อีกไหม
แสง
คิดแล้วใจหาย กอไอไฟ กอแอะแกะ มอองอ ขอ หออหอ หอเอกหอ ยออางอยาง ยำเอกย่าง สออือนอสือ
แม่กฐิน
มออือนอเน เอกยิ่ง ทออีนอทิง ทิ้งโททิ้ง ขออากอผัก นออกกอนก บออดนอบน ยอยออดนอโยง มอเอกขอเมฆ ยออยอลอย บอลออาปา หอมออาหมาผออีผี
พักให้เบิดเสียดาย
สออือเสือ เสือโอเสื้อ ผีเสื้อ หมออามะผอเอือเสือมะเสือมออามะ
เมื่อวานนี้ ไปซื้อผักที่ตลาดหน้าหมู่บ้าน
ขออามอขามะ
ตลาดหยุด
ขา กออีงอกิงอิเอกกิ่ง
สงกรานต์
มอไอไม้ไม้โทไม้กิ่งไม้
หยุดตั้งแต่วันนี้
จออะกอจะ กออะกะ จออะนอจัง จะกะจะจักกะจะ กออากะกออายตายตายเอกตายกะตายกออากะบออกบอกะบอกกออากะขออุณคงกะคงบอไอใบตอองอตอใบตองบอไอใบตอองอตองตออีนอติงใบตองตัว หีมออึกอ
หางเลย
ปออึงอดึงซออึงอซึงซึงเอกซึ้งรออึรอลึกหออุอหงสออุอสุ
กำลังแซ่บ
คออุกอกุกอแอกอแทกงอแอนอแทนอเอยอเอย นอออคอข้อ สออัง สออังนอสังสะเอกสังนออัดอนัดงอโององงอโอกอโอก กอเออกอ เออ พออัวมาตวงตัวเอกท่วมพออัวกอพวก พออือกอพืชพอรอพอพอรออีกอพริกนออังนำน้ำทัวน้ำพออีกอพริกน้ำพริก ตอรอเอียมอเอียมกอรอแอกอแฝกกอรออุมาอิงอิงเอกอิกอรออุมากงกงเอกกุกอวางอกวางกองโกข้าว หอนออาหมา หอมอไอหมาหมาเอกหมาหอมออหมกนออามามา นออานา นออานานามาบอไอไฟขอไอไข่ขอเอกไข่ไฟไผ่ สออีสีขออาวาขาวสีขาวชออาวาชาปออาปาปาเอกปาปลาปะขอองอของชอไอชัยใช้ไม่โทใช้ของใช้พอองอทองฟันโทท้องปออาปาฟ้าโทฟ้าท้องฟ้าดอไอใด
หั่นตีนไก่
ไดโทได้ยออีงอยิงได้ยิง ยออกกอโยกยอเอกอเยกโยกเยกขออง ขออ ขออาวาขาวขาวโทข้าวปออาปาปาเอกปาข้าวปะคออาวากาคันโทข้าวปออานอบานบานโทบ้านข้าวบ้านขออาวาขาวขาวโทข้าวหอรออามอหลามข้าวหลามหอมอ หอมออหมอหมาโทหม้อขออาวาขาวขาวโทข้าวหม้อข้าวออา หออารหาอาหาร ปออาปาปาเอกปะบอรโองโกงโกโกงปาโกงชอเอาชาวชั้นโทเช้าตอรออูตูตูตู้เช้า
ให้ดูแต่โทรศัพท์ทั้งวันไม่ได้
อะไรนะ
เช้าตรู่
เช้าตู่
ก็เลยให้แบ่งเวลา
ดออีนอดินหอนอเอียวาเหนียวดินเหนียวหอเอกดอเห็ดหออมอหอมเห็ดหอม
ดูโทรศัพท์กับ อ่านหนังสือสลับกัน
ดอ ดออีดอเออนอเดินทออางอทางเดินทาง
ตอนแรก
นอเรือยอเลี้ยงโคเลี้ยง คอเอกมอเทเมือง
ปล่อยให้ดูโทรศัพท์
ตออะตะ มออิมอนิทะ
เริ่มมาคิดดู
มออะมะ รอเอรอเระมะเระ
อีกที ต้องอ่านหนังสือสลับกับ
ทออำทำมออะมะ
ดู
ชออำรอชาติธรรมชาติ
โทรศัพท์ ไม่งั้นเดี๋ยวเปิดเทอมแล้วลืม
กลุ่มของควาญโคและควาญมิ่งออกเดินทางไปทำงาน กันตั้งแต่เช้าตรู่ ควาญโค ขี่พลายมะเพ็ง มีภูผาและน้ำใส นั่งบนกู่ ของข้างหลังตามด้วยใบโบก ใบบัว พร้อมทั้งค้ำคูณ
เปิดเทอมนี้ก็ขึ้นป.3
ซึ่งมีหน้าที่ขนของใช้ต่างๆ
เปลี่ยนครู ประจำชั้น
ส่วนพลายทะแนะ พลายมะค่า และพลายค้อน เดินตามหลังขบวนช้าง ยิ่งเดินเข้าป่าลึก ต้นไม้ยิ่งสูงใหญ่ มีใบแผ่กว้าง แทบมองไม่เห็นท้องฟ้า ทั่วทั้งป่า ได้ยินแต่เสียงจักจั่น
แซ่บ
กระเริงและกระพวน เมื่อเดินผ่านป่าโกกก็เห็นนกนานาชนิดและผีเสื้อสวย
ให้หมด <laughs> อิ่ม ซดน้ำโกโก้ อิ่มค่ะ
โยกโยกเยกเอ๋ย
กล้องตัวนี้มันแม่เปลี่ยนโทรศัพท์
น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ
แม่เปลี่ยนโทรศัพท์
หมาหางงอเกาะคอโยกเยก
เครื่องเก่าแม่ให้พ่อใช้ไป
ภูผาและน้ำใส
รู้สึกตัวนี้มันอัดวิดีโอแบบ มันเป็นสีแบบ
ร้องเล่นกันเสียงดัง
ดำๆ ออกดำๆ
ตรงตัวงอ
ไปแล้วจ้ะแวะมาทักทายช่วงบ่ายๆแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
เพราะข้าวในห่อใบตอง
บ๊ายบายจ้า
มีเนื้อเค็มกับน้ำพริกมะขามเหมือนกัน
ตัดผม <laughs> ตัดผมหน้าหมา หน้าม้า
ราวกับนัก